กระทรวงการคลังได้ออกโครงการเราชนะ ซึ่งยังมีบางคนอาจสงสัย กลุ่มใดบ้างต้องลงทะเบียน และกลุ่มใดบ้างได้รับสิทธิอัตโนมัติ และจ่ายเงินงวดแรกวันไหนบ้าง สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ดังนี้ กลุ่มที่ 1 คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียน เงินจะเข้าบัตรอัตโนมัติ จะได้รับสัปดาห์ละ 675 บาท หรือ 700 บาท เริ่มโอนครั้งแรกวันที่ 5 กุมภาจะโอนให้ทุกวันศุกร์จนกว่าจะครบ หากยอดรวมกลุ่มนี้แล้วจะได้รับเงินผ่านโครงการสุทธิ 5,400 บาท หรือ 5,600 บาท โดยรัฐบาลให้เหตุผลว่าเดิมคนถือบัตรมีวงเงินที่ได้อยู่แล้ว ถ้ารวมกันจะได้ 7,000 บาทพอดี กลุ่มที่ 2 คนมีแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ต้องลงทะเบียน ถ้าผ่านเกณฑ์จะมีข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ให้กดยืนยันสิทธิ์ ตรวจสอบสถานะรับสิทธิ์ได้ผ่านเว็บ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ กลุ่มนี้จะได้รับเงินสัปดาห์ละ 1,000 บาท จนกว่าจะครบ 7,000 บาท ผ่านแอปเป๋าตัง โอนเงินครั้งแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ จะโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสบดี กลุ่มที่ 3 คนที่ไม่มีฐานข้อมูล หรือไม่เคยเข้าร่วมโครงการใดๆต่างๆของรัฐบาล ต้องลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com เริ่มวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา โดยตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ โดยจะได้รับเงินสัปดาห์ละ 1,000 บาทจนครบ 7,000 บาท ผ่านแอปเป๋าตัง โดยโอนเงินครั้งแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ จะโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสบดี ถ้ามีข่าวสารใด เราจะมาแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ